อันนี้คือป่าเห็ดนะคะทุกคน นี่ป่าเห็ดเดี๋ยวจักมือสิมาเบิงอยู่ค่ะ Wilaiguyเห็นเห็ดอยู่ข้างทาง สามีบ่จอดบ่จอดอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าหยังฝนตกค่ะฝนตกเกือบทุกมื้อแต่ตอนนี้คือสิไอเห็ดคือสิแก่หมดคือสิเปื่อยหมดแล้วค่ะ ปีหน้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าเห็ดสิมีบ่แถวนี้ จะมีป่า
ได้ได้ถ้างั้น
บาบูยังสักอย่างเลยนะ
เออบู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  มันสร้างว่าบ่เบิ่งหุ่นบ่แม่นบ่เบิ่งอายุเฮาแหมก็ ร้อยอยู่ที่กางเกงนั่นแหม
วันนี้วันจันทร์ค่ะทุกคน มื้อนี้วันจันทร์วันหยุด ฝนอีกแล้วค่ะ ฝนเกือบทุกวันไผที่ว่า มาติดตาม Wilaiguy เนาะจะเห็นว่า ฝนตลอด บอกเลยว่าไผที่ทนกับอากาศแบบนี้ไม่ได้คือสิอยู่บ่ได้ดอกค่ะประเทศนี้ <laughs> Wilaiguy ก็อยู่ไปเพราะว่า ครอบครัวอยู่นี่เนาะ แล้วก็ถือว่าการงานก็ถ้าเราทำงานอยู่นี่มันก็ถือว่า พออยู่ได้อะค่ะ นั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคนเป็นจังไดสบายดีกันหรือเปล่าคะมื้อนี้อากาศแย่อีกแล้วค่ะทุกคนไผที่ว่าบ่มักอากาศแบบนี้ ก็คือสิอยู่นี่บ่ได้นะคะไอร์แลนด์เหนือโดยเฉพาะแถบบ้าน Wilaiguy บางคนจะงงมากว่า อากาศนี่คือสิดีนู่นนี่นั่นหาอากาศดีอย่างนะคะอยู่อยู่แถบที่ Wilaiguy อยู่โดยเฉพาะบ้าน Wilaiguy เนาะที่ Wilaiguy เคยบอกหลายๆเทื่อหลายๆคลิปที่ Wilaiguy ถ่ายให้เบิ่งน่ะ ฝนตกตลอดค่ะทุกคนขอโทษขออภัยหลายๆถ้าได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าดังแน่เนาะค่ะเดี๋ยวบ้าน Wilaiguy เลิกงานก็ไปกินข้าวบ้านหมู่ที่แรกก็บ่ได้คิดว่าตัวเองสิไปดอกปกติ หลังจากทำงานแล้วจะเมื่อยมากเพราะว่าทำงาน เกือบทั้งอาทิตย์เนาะค่ะห้ามื้อต่ออาทิตย์แต่ก็ Wilaiguy ก็มักนะคะแต่บางคนจะบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวมาจ่มบ่มีงานก็จ่มมีงานก็จ่มบ่แม่นนะคะที่เว้าถึงว่าเฮ็ดงานเมื่อยเนี่ยก็คือว่าเมื่อยมันเมื่อยแต่ว่าเฮาก็ดีใจ Wilaiguy ก็ดีใจที่มีงานเฮ็ด ที่จริงน่ะ Wilaiguy อยากของานเพิ่มอีกด้วยซ้ำอยากเฮ็ดหลายๆมื้อ ในมื้อหนึ่งจังซี่นะคะ เพราะว่า Wilaguyทำความสะอาดเพิ่นอยากให้แล้ว ปกติแล้วอย่างถามมันบ่หลายมากเพิ่นอยากให้แล้วก่อนบ่ายสามแต่ว่าถ้าหลายแน่ก็บ่ายสามกว่า อ่าจังซี่ก็โอเคแต่อย่าให้ถึงห้าโมงแล้วทีนี้ก็ ชั่วโมงก็จะได้ก็แค่ห้าชั่วโมงกว่าสี่ชั่วโมงกว่าแต่หลายๆก็คือห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงแน่จังซี่นะคะมันก็บ่ค่อยหลายแต่ก็เป็นบางมื้อแต่ถ้า Wilaguy เสิร์ฟ Wilaguy ก็จะได้หลายชั่วโมงแน่เพราะว่าเสิร์ฟสองชั่วโมงแล้วก็ทำความสะอาดจนฮอดบ่ายสามจังซี่ก็จะได้เพิ่มขึ้นจัก หกเจ็ดชั่วโมงจังซี่นะคะมันก็ดี ดีแล้ว Wilaguy ก็เลยอยากจะเฮ็ดอย่างอื่นเพิ่มนำ แล้ววันอาทิตย์วันอาทิตย์สิฮอดนี่เพิ่นจะให้ Wilaguy ไปเสิร์ฟโอ้ยเมื่อยใจเดี๋ยวสิไปคุยอยู่ว่าบ่ค่อยอยากสิเสิร์ฟเมื่อคืนก็ มีพี่ที่คนไทยแหละค่ะเดือนหน้าเพิ่นก็จะกลับเพิ่นก็เลยชวนไปกินข้าว ชวนมาหลายมื้อแล้วก็เลยตัดสินใจบ่ได้จักเทื่อแล้วก็บ่รู้ว่า ความเมื่อยมันจะไปได้บ่ก็เลยเออตกลงไปแล้ว Wilaguy ถ้า Wilaguy อยู่ไกล Wilaguy ก็จะสะดวกไปได้ง่ายได้ง่ายได้ไวอยู่แต่ว่า บ้าน Wilaguy นั่นอยู่ไกลอยู่ไกลจากหมู่ก็เลยสิไปสิ อ่าให้แฟนไปรับไปส่งมันก็บ่ค่อยสะดวกจังซี่นะคะแล้วที่นี่ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวเข้าหน้าหนาวแล้วมันจะมืดเร็วกว่าปกติ สามสี่ ทุ่มนี่จะดึกรู้สึกว่าจะดึกมากจังซี่นะคะก็เลยบ่ค่อยอยากสิไปปานใดแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เฮ็ดงานไปเมื่อวานนี่ มันบ่ค่อยเมื่อยก็เลยบอกหมู่ว่ามารับได้บ่เพราะว่าเราก็เคยบอกว่าเดี๋ยวถ้าจังได๋ก็สิให้แฟนมารับแต่ว่า Wilaguy ก็ความผิด Wilaguy แหละที่ว่าบอกจ่อๆเกินไปจังซี่นะคะ Wilaguy ก็สิมาเว้าสู่กันฟังเนาะเว้าถึงว่าสังคมเมียฝรั่ง อ่าบางคนนะกลุ่มบางคนที่ชอบทับถม หมู่ คนไทยนำกันหรือว่าไผก็สร้าง การที่ว่าเฮามีชีวิตในต่างแดนหรือว่าได้สามีคนต่างชาติสามีคนฝรั่ง Wilaguy เว้ามาหลายคลิปแล้วเนาะว่าบ่มีไผได้รวยกันทุกคนบ่มีไผได้จนกันทุกคนบ่มีไผมีความสุขกันทุกคน และมีบางคนเนี่ยก็จะมีทุกข์มีสุขปะปนกันไปก็เกือบทั้งทุกครอบครัวเพราะว่าถ้าเฮามีครอบครัวมีลูกมีเต้าเฮาก็ต้องมีแหละอีหยังที่ขัดใจกันไม่มากก็น้อยแม่นบ่คะทุกคน แต่กับการที่ว่า เอ่อคนที่ว่าเพิ่งมาเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน Wilaguy นี่ อยู่มาหลายปีแต่ว่าความที่ว่า บ่ได้ทำงาน เลี้ยงลูกตะกี้เลี้ยงลูกตะกี้ก็ยังบ่ทันได้ทำงงทำงาน ก็ไปหาเก็บหอเก็บหอยเพราะเฮา Wilaiguyก็บ่ได้รู้จักไผที่สิพาไปทำงานได้เพราะความที่เฮายังบ่ทันได้อีหยังครบเฮาก็บ่สามารถทำงานได้ แล้วก็บวกกับการที่ว่าเฮาบ่รู้จักไผที่สิแนะนำให้เฮาไปเฮ็ดงานได้จังซี่นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าการที่เฮามีหยังครบเอกสารครบทุกสิ่งทุกอย่างสามารถทำงานได้โดยปกติ เฮาก็ไปเฮ็ดงานไสก็ได้หมดไปหากรมแรงงานก็ได้ให้เขาหางานจังซี่นะคะ แต่เพราะความที่ Wilaiguy มีหลายอย่างที่ยังบ่ทันสะดวกสิไปเฮ็ดตอนช่วงนั้นก็เลยยังบ่ทันได้มีงานเฮ็ดจนมาพ้อพี่คนหนึ่งที่ว่า Wilaiguy สิไปกินข้าวนำเลานั่นแหละเดี๋ยวลงคลิปลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะว่าอาหารที่เราเฮ็ดเป็นจั่งใด ก็เพิ่นก็มาแนะนำเพราะว่าสามีเพิ่นก็ เฮ็ด มีอพาร์ตเมนต์ปล่อยเช่าจังซี่นะคะที่ Wilaiguy เคยลงคลิปหลายๆเทื่อก็ชวนให้ Wilaiguy ไปซอย ก็ถือว่าเพิ่นใจดีที่ให้แบ่งงานให้ Wilaiguy ซอย เฮ็ดจังซี่นะก็แต่กี้น้ำมันมันก็บ่ได้แพงมากมาย Wilaiguy ก็สามารถที่ว่าจะไปทำงานได้ ได้เล็กๆน้อยๆ Wilaiguy ก็ไป Wilaiguy บ่เคยดูถูก งานเงินหน่อยนะคะ Wilaiguy บ่เคยดูถูกงานเงินเงินหน่อยแล้วก็บ่เคยเลือกงาน เฮ็ดงานแบบนี้ ถือว่าใส่ระยะเวลาที่ว่า ต้องนั่งท่าต้องท่าเมื่อใดเขามีงานเขาก็เอิ้นเมื่อใดเขาบ่มีงานก็บ่เอิ้น ก็บางเทื่อก็บ่ค่อยมีอาทิตย์หนึ่งก็สองมื้อแน่ตอนช่วงหน้าหนาวแต่ว่าก็ยังพอมีงานคิดว่าดีกว่าบ่มีงานเฮ็ด ไปเฮ็ดงานนี่ก็ถือว่า เอ่อบ่ได้หลายนะคะบ่ได้หลายแต่ Wilaiguy ก็เก็บเล็กผสมน้อยเนาะค่ะตอนช่วงนั้นก็สามีก็ให้ใช้แน่เล็กๆน้อยๆสามีก็บ่ได้มีเงินหลายหยังดอกแต่ว่าก็อยากให้เฮามีเงินติดกระเป๋า เพิ่นก็มีความรู้สึกว่าเออเฮานี่เลี้ยงลูกมาดน แล้วก็เมื่อยเพิ่นก็แนมเห็นแหละค่ะมาหลายปีก็สิแนมเห็นแต่ว่าบางเทื่อสามีก็ บ่สามารถจะให้เงินเฮาใช้หลายๆได้จังซี่นะ ก็เออโอเคก็บ่เป็นหยังเฮาก็เฮ็ดงานไปประหยัดไปใช้เท่าที่เฮาจำเป็นใช้เท่าที่เฮาบ่มีก็บ่ใช้มีก็ใช้เท่าที่จำเป็นแต่สำหรับกลุ่มบางคนที่เพิ่นคิดว่า ตัวเองมี ตัวเองมีสามารถกินได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ซื้อหยังก็รู้สึกว่า ถูกเพราะบางคนก็มีสามีคอยสนับสนุน แบบนี้นะคะ ก็ เข้าใจนะว่าการที่ว่าเฮาบางเทื่อเวลาเฮาเจอหมู่เจอพวกเนาะ Wilaiguy มาเว้าถึงว่า บางคนจะรู้สึกแบบใดถ้าเวลา เอ่อเวลาคุยกันแล้วอีกคนหนึ่งจะทับถมทุกสิ่งทุกอย่าง อันนั้นถูกอันนี้ถูกอันนี้แพงอันนั้นแพง การที่ว่าเฮามีสามี บ่ได้สนับสนุนทุกอย่างคือบางคนเขา Wilaguyเคยผ่านจุดจุดนี้มาจนถึง ทุกมื้อก็ยังพอมีกินมีอยู่เพราะว่า Wilaguyก็ทำงานเนาะ ก็บ่ได้ถึงว่าสิต้องใช้ฟุ่มเฟือยเพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องจับจ่ายสิ่งของก็ต้องแพง ของแพงทุกอย่างหมดตอนนี้เฮาสิไปใช้ฟุ่มเฟือยบ่ได้ถึงสิเฮ็ดงานเฮาก็ต้องพยายามเฮ็ดงานหลายๆเพื่อสิได้มีเงินเก็บบ่จั่งซั้นเฮาก็สิบ่มีเงินเก็บเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็แพง แล้วลูกเต้าเนาะแม่นบ่หลายสิ่งหลายอย่างแล้วบวกกับบางคนที่เขามีครอบครัวทางเมืองไทยเขาก็ต้องใช้ประหยัดขึ้น กับการที่ว่าเฮาซื้อหยังเออเฮาเอ่ยมาว่าแพงแต่ว่าอีกคนอีกคนก็จะบอกว่า โอ้ยส่ำนั้นส่ำนี้เองมันบ่คือกันดอกค่ะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา Wilaguyเคยผ่านจุดที่บ่เคยจุดที่ว่าบ่เคยมีหยังเลย จุดที่บ่เคยมีเงินติดกระเป๋าเลย Wilaguyเข้าใจเข้าใจคนในกลุ่มที่ เอ่อเขา คิดว่าอิหยังก็แพงขนาดคนมีเงินเขายังคิดว่านู่นนี่นั่นแพงแม่นบ่คะ แต่ในกลุ่มบางคนก็เวลาเจอหน้ากันเนี่ยจะแบบว่าโอ้ยอันนี้บ่แพงดอกอันนั้นบ่แพงดอกอันนี้ซื้อได้อันนั้นซื้อได้บางเทื่อเฮาเฮาลืมคิดเฮาอาจจะลืมคิดไปว่าเอ๊ะ การใช้ชีวิตการมีคนสนับสนุนการมีคน คือให้ มันบ่คือกันจังซี่นะคะนั่นแหละค่ะ Wilaguyก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะว่า เวลาไปได้ยินแบบนี้ Wilaguyก็รู้สึกว่าเออเนาะ Wilaguyก็เคยอยู่ในจุดๆนั้นถ้าสมมุติเขา ได้ผ่านจุดๆที่ว่าเขาได้ไปทำงานคือ Wilaguyตอนนี้หรือว่าคนใดที่เขาทำงานแล้ว บ่ท่าสามีดอกค่ะ เฮาเฮ็ดงานบ่เลือกงานเฮาก็สามารถ มีเงินได้ในต่างแดนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะฟังเสียงฝน